โครงการรักสบายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเกิดจากความภาคภูมิใจที่เรามีงานศิลปหัตถกรรมไทยที่น่ายกย่องนะคะผ่านการทำงานของครูช่างของทายาทครูช่างซึ่งฝีมือในการทำงานของทายาทครูช่างเนี่ยมีความวิจิตรมีความล้ำเลิศนะคะในความประณีตของฝีมือในการทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราถึงอยากจะบอกต่ออยากจะเล่าขานให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รับทราบในสิ่งเหล่านี้ซึ่งคนรุ่นใหม่ๆพวกนี้แหละคือคนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะสืบสานงานหัตถกรรมไทยให้อยู่คู่กับประเทศไทยให้อยู่คู่กับคนไทยและเป็นที่รู้จักในตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานทองงานจักสาน งานโลหะงานผ้าต่างๆเนี่ยทุกอย่างที่เราคัดมาจะต้องมี แนวคิดหรือมีพื้นฐานที่มีเรื่องของฝีมือในการทำงานมีการถ่ายทอดจากครูช่างต่างๆที่ทำมาเพราะว่างานเหล่านี้เป็นเหมือนพ่อแม่ของเราที่สอนลูกอ่ะเพราะฉะนั้นงานเหล่านี้เนี่ยเราถึงมาเกิดโครงการรักสบายศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเห็นความสำคัญของการรณรงค์รักษาอนุรักษ์สืบสานงานหัตถกรรมดั้งเดิมเพราะเราถือว่ามันเป็นต้นแบบมันเป็นมันเป็นคู่มือแรกในชีวิตของงานหัตถกรรมไทยที่มีอยู่มาปัจจุบันนี้ในศสปเนี่ยเราทำงานกันหลายส่วนนะคะ ในส่วนที่ที่ฝ่ายตลาดทำคือการพยายามผลักดันงานหัตถกรรมเข้าสู่ตลาดคนไทยในต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักที่จะช่วยประชาสัมพันธ์งานหัตถกรรมไทยหรือแม้แต่คนต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยนะคะหรือนักสะสมต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่ง ดีไซเนอร์ต่างๆรุ่นใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆที่ทำงานเรียนรู้งานหัตถกรรมงานศิลปะต่างๆเหล่านี้เนี่ย ควรจะต้องซึมซับในของพวกนี้เพราะคนพวกนี้เนี่ยเขาจะชื่นชอบงานพวกนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขามีความชื่นชอบ มีความสนใจอยู่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่เขาจะเป็นเหมือนเป็น ambassador brand ambassador ให้เราในการที่จะประชาสัมพันธ์งานเหล่านี้ออกไปจริงๆโครงการนี้เหมือนเราสร้าง branding เลยนะ branding โครงการขึ้นมาใหม่ เราต้องการสร้างให้คนเห็นว่า ทำไมเราจะต้องรักษางานหัตถกรรมดั้งเดิมและทำไมเราจะต้องขยายฐานของคนที่จะช่วยเรา สืบสานงานหัตถกรรมดั้งเดิมโครงการนี้เนี่ยเราวางเอาไว้ จากปีนี้อีกสามปีทั้งหมดสี่ปีนะคะที่เราจะต้องให้เป็นรูปธรรมชัดเจนเพราะว่าการสร้างทำความเข้าใจกับคนในเรื่องใหม่ๆจริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียว แต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจ ให้คนรู้สึกภาคภูมิใจและภูมิใจในงานที่เป็นงานหัตถกรรมเหล่านี้ เพราะว่าการสร้างการยอมรับในสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าวันสองวัน จะทำให้คนรู้สึกเห็นคุณค่าหรือจะมาเสียเวลากับการที่จะต้องมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหล่านี้ แต่สิ่งใหม่ๆเหล่านี้แหละจะเป็นอะไรที่จะสร้างแม้กระทั่ง กระแสเงินหรือการค้าขายต่างๆต่อไป ที่จะทำให้โลกเขารู้มาต่อยอดจากงานหัตถกรรมไทยดั้งเดิม ออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก